สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า ครับ สำหรับวันนี้จะมาพูดเรื่อง การขึ้นทะเบียนทหารกองเกินนะครับ โดยชายไทย ที่อายุครบ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ทุกคน จะต้องไปขึ้นทะเบียนทหารกองเกินทุกคนนะครับ ใครไม่ไปมีโทษตามกฎหมายนะครับ ในคลิปนี้จะอ่านรายละเอียดให้ฟังก่อน ส่วนท้ายคลิปจะอธิบาย ง่ายๆให้ฟังว่า ไปตอนไหนไปที่ไหนนำหลักฐานอะไรไปด้วย คือจะไปตอนไหนนะครับไปที่ไหน นำหลักฐานอะไรไป ฟังช่วงท้ายคลิปแต่ช่วงนี้ฟังรายละเอียดตามเอกสารที่เตรียมมาอ่านให้ฟังก่อนดังต่อไปนี้นะครับเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนทหารกองเกินครับ การขึ้นทะเบียนทหารกองเกินคือการที่ชายไทยอายุครบ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ต้องไปแสดงตนที่ที่ว่าการอำเภอ ถ้าเป็นกรุงเทพมหานครก็ไปที่เขตนะครับ ที่ทำการเขตนะครับ เพื่อลงบัญชีรับใบสำคัญทหารกองเกินหรือว่ารับใบสดเก้านะครับ โดยต้องดำเนินการด้วยตนเองภายในเดือนธันวาคมของทุกปีคำว่าภายในเดือนธันวาคมของทุกปีก็ ไปทำได้ตั้งแต่เดือนมกราคมของทุกปีจนถึงไม่เกินเดือนธันวาคมของทุกปีของของปีที่จะต้องไปขึ้นทะเบียนนั้นนะครับ แล้วก็ ใช้เอกสารหลักฐานเช่นบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านสูติบัตรถ้ามีเพื่อเป็นหลักฐานสำคัญในการดำเนินการเรื่องทหารต่อไป คุณสมบัตินะครับ คนที่จะต้องไปขึ้นทะเบียนทหารกองเกินก็คือชายไทยที่มีอายุ ชายไทยมีสัญชาติไทยนะครับอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์นะครับในวงเล็บย่างเข้า สิบแปด ต้องไปลงทะเบียนบัญชีทหารกองเกินภายใน ไม่เกินเดือนธันวาคมของปีนั้นๆแล้วก็ผู้ที่อายุเกินกำหนด แต่อายุยังไม่ถึง สี่สิบหก ปีบริบูรณ์ คือเกิน สิบเจ็ด ปีไปแล้วยังไม่เคยขึ้นทะเบียนทหารกองเกินเลยครับแต่อายุไม่เกิน สี่สิบหก ปีก็ต้องไปลงบัญชีภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่สามารถปฏิบัติได้แต่จะให้ผู้อื่นแจ้งแทนไม่ได้นะครับ ขั้นตอนการดำเนินการครับเตรียมเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสูติบัตรถ้ามีถ้าไม่มีก็เอาสองอย่างบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านเอาตัวจริงนะครับ สถานที่ที่ไปครับก็คือที่ว่าการอำเภอถ้าเป็นกรุงเทพก็สำนักงานเขตนะครับ ตามที่เรามีทะเบียนบ้านอยู่นั่นแหละครับ แสดงตนไปด้วยตนเอง หรือให้ผู้อื่นไปแจ้งแทนได้ในบางกรณีแต่การลงสดเก้าต้องทำด้วยตนเองนะครับ สี่รับเอกสารเมื่อตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้รับเอกสารใบสำคัญทหารกองเกินในวงเล็บสดเก้าและต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับ หลักฐานเอกสารที่ใช้บัตรประจำตัวบัตรประจำตัวประชาชนนะครับตัวจริงนะครับสำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน ตัวจริงนะ ของตนเองนะครับ แล้วก็ เอาทะเบียนบ้านฉบับจริงไปเลยนั่นแหละครับใบเกิดถ้ามีครับถ้าไม่มีก็ไม่เอาถ้าไม่มีเอาเฉพาะบัตรประจำตัวประชาชนและทะเบียนบ้าน แล้วก็ใบสำคัญการหย่าใบสำคัญการสมรสอันนี้ถ้ามีถ้าไม่มีก็ไม่เอา ใบมรณบัตรของบิดามารดาถ้ามีเอาถ้าไม่มีก็ไม่เอาหลักฐานการเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามีก็เอานะครับทีนี้ หลักฐานสำคัญสำคัญแค่ บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงกับสำเนาทะเบียนบ้านอันนี้สองอันนี้อย่าขาดอันอื่นไม่มีก็ได้นะครับแต่ว่าอันอื่นถ้ามีอยากจะเอาไปด้วยก็ได้ นะครับ ทีนี้นี่คืออ่านให้ฟังแล้วนะครับต่อไป มาฟังรายละเอียดแบบย่อๆว่า มันคืออะไร ตอนนี้จะสรุปท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็คือคนที่อายุครบสิบเจ็ดปีบริบูรณ์เนี่ยต้องไปขึ้นทะเบียนทหารกองเกินณที่ว่าการอำเภอนะครับ ตรงที่สัสดีเขาอยู่นั่นแหละถ้าเราอยู่ ทะเบียนบ้านในเขตอำเภอใดก็ไปอำเภอนั้นนะครับ ไปที่สัสดีอำเภอนะครับไปที่ที่ว่าการอำเภอแต่ถ้าเป็นชาวกรุงเทพมหานครไปที่สำนักงานเขตนะครับ อายุสิบเจ็ดปีบริบูรณ์นะครับหลักฐาน บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงสำเนาทะเบียนบ้านตัวจริงนี่ สองอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วไปเมื่อไหร่ สมมติว่าอายุสิบเจ็ดปีแล้วจะไปเมื่อไหร่ ไปเดือนมกราคมถึงไม่เกินเดือนธันวาคมของปีที่อายุครบสิบเจ็ดปีบริบูรณ์นะครับ ถ้าไปหลังเดือนธันวาคมของปีที่อายุครบสิบเจ็ดปีบริบูรณ์จะโดนปรับนะครับใครไม่ไปขึ้นทะเบียนทหารกองเกินมีโทษตามกฎหมายครับ ทีนี้ แล้วใครเกิดพศไหน จะไปปีพศไหน ใครเกิดพศอะไร จะไปขึ้นทะเบียน ทหารกองเกินปีพศอะไร อย่างนี้นะครับวิธีวิธีคิดว่าเราจะไปขึ้นทะเบียนทหารกองเกินในปีพศอะไร ก็เอาสิบเจ็ดบวกพศเกิดนะครับ สิบเจ็ดบวกพศเกิด ถ้าสิบเจ็ดบวกพศเกิดมันเป็นเท่าไหร่เราก็ไปขึ้นทะเบียนทหารกองเกินในเดือนมกราคม ถึงไม่เกินเดือนธันวาคมของปีพศนั้นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ คนเกิดพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองอยากจะรู้ว่าตัวเองจะต้องไปขึ้นทะเบียนทหารกองเกินพศไหน ก็พศเกิดครับสองพันห้าร้อยห้าสิบสองบวกสิบเจ็ด มันก็จะเป็นปีพศสองห้าหกเก้า ก็แสดงว่าถ้าใครเกิดพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บวกสิบเจ็ดเข้าไป วิธีคิดนะครับ ก็จะต้องไปขึ้นทะเบียนทหารกองเกินพศสองห้าหกเก้า ถามว่าพศสองห้าหกเก้าไปตอนไหนไปเดือนมกราคมถึงธันวาไปเดือนไหนก็ได้อย่าเกินนี้ถ้าเกินนี้โดนปรับเกินเดือนธันวาคมสองห้าหกเก้าโดนปรับ อ้าวคนเกิดสอง ห้าห้าสาม บวกสิบเจ็ด ก็จะเป็น สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็แสดงว่าคนเกิดพศสองห้าห้าสามนี่ ก็จะต้องไปขึ้นทะเบียนทหารกองเกินพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วว่าไปเดือนไหน ไปตั้งแต่เดือนมกราถึงไม่เกินธันวา ถ้าเกินธันวาแล้วจึงไปโดนปรับนะครับ อันนี้ก็คือวิธีคิดว่าจะไปเมื่อไหร่นะครับ เอาละครับสำหรับคนที่ จะไปในปีพศสองห้าหกเก้านี้ก็ก็คือไปขึ้นทะเบียนทหารกองเกิน ที่สำนักงานศาสดีอำเภออยู่ที่ว่าการอำเภอนั่นแหละครับ ในปีพศสองห้าหกเก้าผู้ที่จะไปก็คือ ผู้เกิดพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ อย่าลืมไปขึ้นทะเบียนทหารกองเกินที่ที่ว่าการอำเภอนะครับณ สำนักงานสัสดีอำเภอที่อยู่ ในที่ว่าการอำเภอนั่นแหละครับ อันนี้ก็นำมาบอกมากล่าวกันนะครับ สวัสดีครับ